ใส่ลงไปเลยครับ
สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ วันนี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟที่วังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ โอเค เช้านี้เราจะใช้ดริปซิลิโคนกันนะครับ โอเค ผมเตรียมกาแฟไว้เป็นกาแฟของบ้านดอยหวาน เป็นเมล็ดพีเบอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราทานกาแฟดริปร้อนๆกันดีกว่า โอเคครับ ไปบดกาแฟกันก่อนนะครับ สักครู่นึง
โอเค บดกาแฟกันครับแม่สวยงาม กาแฟกันครับ ช่วงนี้เราก็มาประกอบร่างกัน นี่นะครับ เป็นดริปซิลิโคน ขั้นแรกก็ดันปุ๊บออกมาก่อน ก็งัดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เตรียมกระดาษกรวยนะครับ สวมลงไป เรียบร้อย รอสักครู่ครับ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หอมฟุ้งเลย โอเค รอนะครับโอเค ปรุงกาแฟนะครับ สามสิบวินะครับ โอเค สามสิบวินะครับ ก็น้ำหนึ่งได้เลย อื้อหือ ครีมมาสวยงาม โอเค เรากาแฟลงกันนะครับ
น้ำสุดท้ายนะครับ เช้านี้ครีมาสวยงามมาก โอเค เดี๋ยวรอกาแฟลงหมด เรามาทานกาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟนวังสุราเทพมโนทิน กาแฟพีเบอรี่จากบ้านดอยหวาน เตา APG และดริปซิลิโคนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เพียงนะครับ เวลาชิมกาแฟครับหัวกลมชิมกาแฟครับเช้านี้เป็นกาแฟของบ้านดอยหวานเมล็ดพีเบอรี่ครับ แล้วก็ใช้ดริปซิลิโคนในการดริปกาแฟ โอ้โห สดชื่น รสชาติถึงใจ ไม่ขมไม่เปรี้ยว กลิ่นหอม กินแล้วมันสดชื่นอย่างซาบซ่านยามเช้าโอเคครับ ผู้กันชิมกาแฟครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่